นี้เราเดินทางมาถึงไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสายการบิน แอร์เอเชีย ค่ะ ก็เผื่อเวลาไว้สักหน่อยละกัน เพราะว่าไอ้ตองตรงตมอ่ะก็น่าจะใช้เวลาประมาณแบบว่า สามสิบถึงสี่สิบ นาทีคนค่อนข้างเยอะ แต่ว่ารอแป๊บเดียวนะคะ ก็ก็ก็ไม่นานไม่นานจะเกินไป พอรับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาที่ Terminal วันใช่ไหมปรากฏว่าเขาจะมีแคมเปญค่ะทุกคน แคมเปญนี้ชื่อว่าไต้หวัน The Lucky Land นะคะ เราอ่ะต้อง regis ลงทะเบียนมาก่อน เพื่อที่จะมาลุ้นรางวัลที่สนามบิน สแกนให้มันตรงกล้องตรงกล้อง ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือเขาเขียนว่า see you ไม่ได้ แต่ว่าถ้าคนได้อะมันก็จะเขียนว่า you got prize อะไรเงี้ยเราก็จะได้ ห้าพัน ดอลลาร์เอาไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ตอนนี้เราก็ไปซื้อไอ้นี่กันนะคะ เอ่อ Easy Pass นะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะเซเว่นค่ะ
นี่คือยังไงคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ซื้อการ์ดตรงนี้ค่ะไปค่ะ เดินเข้ามาที่เซเว่นนะคะหูเซเว่นไต้หวันของกินเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เราซัดเลยไหม อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ไข่เหรอหุยอันนี้ก็น่ากินนะ ไข่ต้มพะโล้ว้ายน่ารักจังเลย Do it big เออ นี่ก็น่ารัก โอเค ตอนนี้เราได้ Easy Card แล้วนะคะไอ้บัตรเนี้ยก็จะสามารถแทนเงินสดได้ก็คือซื้อของนั่งรถไฟนะคะ ซื้อของเซเว่นได้ใช้บัตรนี้ได้เลย แล้วก็วิธีการเติมเงินก็คือมาเติมเงินที่ร้านเซเว่นนะคะ เขาก็จะเอาเงินเข้าไปในการ์ดเราแบบนี้ การ์ดเนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้า เหรียญร้อยหนึ่งแหละ แล้วก็เติมไปประมาณ สามร้อย ก่อนนะคะ แต่จริงๆเติมได้เลยทั้งทริป ไป ไอ ซี card ได้ <laughs> เข้าได้แล้ว ไอ ซี card ใช้ได้จ้ะ โอเค แพลตฟอร์มสองไทเป Main Station ถึงไทเป Station นะคะ เป็น Main Station อยู่บนรถไฟเขาให้คุยกันเสียงเบาๆ แล้วก็ห้ามกินอาหารน้ำ แหมดีนะเห็นป้ายก่อน โอเค เดี๋ยวเราลงที่นี่ค่ะ ไทเป Main Station ไทเป City Mall เออน่ารักบรูซลีปะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นไปเที่ยวไทเปนะคะ ก็จะไปวัดหลงซานก่อน แต่ว่าจากการคำนวณแล้วเนี่ยนั่งแท็กซี่ไปประมาณ สิบ นาที ถ้าเราไปรถไฟใต้ดิน มันจะประมาณเท่าไหร่นะ ยี่สิบหก นาที เราก็เลยจะลองโบกแท็กซี่ดูแล้วกันเนาะ ประหยัดเวลา แล้วก็เขาบอกว่าขั้นต่ำรู้สึกว่ามันจะเริ่มมิเตอร์ แปดสิบห้า แปดสิบห้า บาทประมาณ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเรียกเหมือนเมืองไทยได้ป่ะ หลงซาน Temple เนาะ หลงซาน Temple
哪里？
หลงหลงซาน
龙山Temple。
หลงซาน Temple
龙山寺。
Yeah，龙山寺，龙山，Yeah。
โอเคค่ะ คือเอางี้ตอนนี้เราไม่รู้ว่าแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่แต่จากที่อ่านมาเขาบอกแปดสิบห้าบาทใช่ไหมเออเดี๋ยวเราลองดูกันเพราะว่าหลงซานเนี่ยมันประมาณสามกิโลจากที่พักของเรานะคะโอเค <laughs> ลงมาจากแท็กซี่แล้วสามกิโลเมตรราคาโดยเฉลี่ยรวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์ไต้หวันนั่นแหละ เออสีเหลืองแบบนี้นะคะโอเคเรามาถึงวัดหลงซานแล้วฝนกำลังจะตกนะคะก็เดี๋ยวเข้าวัดกันวัดสวยจังเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลงซานนะคะก็เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆของไต้หวันนะคะก็อายุหลายร้อยปีเลยทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าด้านนี้กันนะคะวันนี้เนี่ยก็มีความสำคัญค่ะเพราะว่าชาวไต้หวันเองเนี่ยเขาก็มาไหว้มีเทพหลายองค์นะคะแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยประวัติของเขาก็คือว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอะค่ะวัดเนี่ยถูกทำลายไปแต่ว่ามีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะที่ไม่ถูกทำลายค่ะก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของไต้หวันที่ต้องมานะคะสถานที่แรกเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนวัดหลงซานค่ะ ที่วัดหลงซานนะคะก็มีเทพเจ้าหลายองค์นะคะแล้วก็อันนี้เราจะคุ้นกันดีถ้าไปที่ฮ่องกงก็จะเจอท่านเหมือนกันนะคะท่านก็เป็นเทพเย่เหล่าหรือว่าผู้เฒ่าจันทรานั่นเองนะคะท่านสังเกตในมือท่านเนี่ยจะมี list รายชื่อคู่ชีวิตของเราอยู่นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีวิธีการขอเหมือนกันเนี่ยนะคะการไหว้ก็คือว่าให้บอกชื่อนามสกุลวันเกิดอายุของเราแล้วก็ที่อยู่อย่างละเอียดเลยนะบ้านเลขที่เท่าไหร่ให้บอกไปให้หมดนะคะแล้วก็ขอพรอยากได้คนรักแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงนิสัยยังไงสามารถบอกได้ละเอียดเท่าที่เราอยากได้เลยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ขอพรท่านนะคะแล้วก็จะมีการเสี่ยงทายด้วยว่าเอ่อมีการโยนไม้เสี่ยงทายเนี่ยที่เห็นคนเขาเสี่ยงทายกันอยู่เนี่ยไม้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นความหงายแปลว่าใช่เดี๋ยวเราหยิบการเสี่ยงทายนะคะ อันนี้จะมีสองอัน ถ้าคว่ำหงายแปลว่าได้ ถ้าคว่ำคว่ำแปลว่าไม่ได้ ถ้าหงายหงายแปลว่าไม่แน่ใจ งั้นเดี๋ยวไปไหว้ท่านก่อนนะ <laughs> อันนี้นะคะ
เป็นความหงาย
เป็นความหงายแปลว่าได้ค่ะ
เอ้ยเราไม่รู้จะมาขออะไรแต่ว่าได้
แปลว่า <laughs> แปลว่าได้ ท่าน say yes ค่ะ หลังจากที่เราขอพรจากวัดแล้วนะคะ เราเดินต่อไปอีกประมาณ สองร้อย สามร้อย เมตรเนี่ยนะคะ ทางด้านซ้ายมือปุ๊บเนี่ยเขาจะมีอิฐสีแดง ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันที่แบบคนมาถ่ายรูปกันเยอะๆ แล้วตรงหน้าวัดตรงเนี้ยค่ะ ก็มีพวกแบบร้านเมื่อกี้เราค่อนข้างร้อนเนาะไต้หวันคือร้อนมากเลยตอนเนี้ย ตรงนี้มีขายผลไม้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือทุเรียน ตอนนี้เราก็มาที่ Bopiliao Historic Block นะคะ ซึ่งตอนแรกอ่านไม่ออกเลย
ยังต้องได้ด้วยนะ
ขอ accent ด้วย ยังไง
บัว ผีเหลียว
โอเค ตรงนี้มันเป็นเหมือนย่านเมืองเก่าเนาะ แล้วก็เป็นอิฐบล็อกสีแดงๆ เป็นตึกเก่าๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นร้านค้า โอ้มันยาวนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะเขาก็จะแบบเป็นโซนวัฒนธรรมแหละ ก็คือว่าจะมีทั้งเอ่อไทเป Film Festival เขาก็มาจัดงานตรงนี้นะคะ เป็นตึกเป็นอิฐๆแล้วก็ด้านเนี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบนิทรรศการนะคะ จุดเริ่มต้นของตึกอิฐแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไป แล้วก็โซนเนี้ยยาวถึงตรงนี้เลยก็เป็นแบบว่าจุดถ่ายรูปนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อนิทรรศการนี่ไทเป Film Festival อยู่ตรงนี้เลยอยู่ที่ Ximen แล้ว Ximending ใช่ไหม เป็นย่านที่เจริญมากเลย มีแบบโรงแรม มีเอ่อ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็มีย่านการค้านะคะ มองเผินๆเหมือนแบบเราอยู่ชิบูย่าหรือเปล่า นี่มันห้าแยกหรือเปล่า ดูสิ สีสันมาก เดี๋ยวเรารอตอนกลางคืนนิดนึง คิดว่าถ่ายรูปน่าจะสวย แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีอะไร Red House หรอเป็นบ้านเป็นอิฐๆเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเดินข้ามไปกันนะคะ เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ซีเหมินนะ ก็เป็นแบบย่านเหมือนสยามมาแล้วข้างหลังก็มีแบบการแสดง <laughs> ยากมากเลยอ่ะ เก่งมาก ร่างกายเขาแข็งแรงมาก
你说被火烧过，才能出现凤凰。逆风的梦想更适合飞翔。我不怕千万人阻挡，只怕自己投降。我拿我最后的倔强。
ตอนนี้เนี่ยประมาณ หกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ก็มี การแสดงนะคะ เก่งมากๆเลยนะ ตอนนี้แสดงจบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทุกคนแบบว่าช่วยกันเขาเรียกว่าสมทบทุนเนาะไปค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างคึกคักคึกคืนแล้ว เพราะว่ามันเป็นวันพฤหัสเนาะแล้วคนเลิกเริ่มเลิกงานมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้แล้วกัน ของกินเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยตุ๊กตาเต็มเลยข้างบนอ่ะ ก็เกือบสองทุ่มแล้วเนาะเราก็กลับหาข้าวกินกันดีกว่าค่ะร้านนี้นะคะซินหมาล่าฮอตพอตอยู่ชั้นสองนะคะตรงตั้งตรงข้ามกับ Adidas นะคะใน Ximending นะคะก็จะมีร้านเยอะมากเลยแต่ว่าร้านเนี้ยเขาเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ปิดตีสองด้วยเดี๋ยวเราลองดูเพราะว่ามาไต้หวันต้องกินหมาล่าไป ดินเนอร์เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาท <laughs> จะเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดดอลลาร์ไต้หวันถ้าเป็นร้านหกร้อยเก้าสิบแปดกินได้ถึงตีสองเออ Can we sit over there? เสิร์ฟเอง น้ำมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เนื้อวัวนะคะ โอ้โห ตอนนี้อยู่เหมือนอยู่ในเมฆหมอกอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือเตาหม่าล่านะคะ สั่งได้สองน้ำซุปก็คือเป็นแบบเอ่อจริงๆมันมีน้ำซุปให้เลือกเยอะ แต่ว่าสั่งได้สองแบบ เราก็เลยสั่งแบบ original หม่าล่า แล้วก็เป็นซุปผักมานะคะ นอกจากนั้นความโอ้โห น่ากินก็คือนี่เลยเป็นเนื้อแองกัสนะคะ ออสเตรเลียเปล่าเนี่ย อ่ะอเมริกา มีภาษาไทยด้วยค่ะนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีกุ้งมีผักอะไรต่างๆ แล้วก็เบียร์เนี่ยสามารถที่จะเป็นแบบว่าบุฟเฟ่สองชั่วโมงได้ ไอติมเป็นฮาเกนดาสนะคะ ตอนนี้สองทุ่มก็คือคนแน่นร้านเลย ร้านเปิดถึงตีสองแต่ว่าเขาจะมีเวลาให้เรากินบุฟเฟ่สองชั่วโมงนั่นเองนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังงงกับการผสมน้ำจิ้ม <laughs> ทำยังไงดีแต่ว่าวิวสวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวมากินพร้อมกัน
ว่ามันเป็นอะไรที่ ขอใช้มือนะคะขออนุญาต
นี่นะคะเนื้อนะคะ
ว่าน่ากินขนาดไหน
อืมอร่อย
ไปเที่ยวไทเปไต้หวัน plan ง่ายๆ สี่ วัน สาม คืนด้วยงบหลักพัน เที่ยวฟินบินสบายไปกับ Fly Air Asia ปัจจุบัน Air Asia ให้บริการเส้นทางบินตรงไต้หวัน สาม เส้นทางนะคะ ได้แก่ดอนเมืองไทเป เชียงใหม่ไทเป และดอนเมืองเกาสงค่ะ เราสามารถจองผ่านแอป Air Asia Move และก็ยังมีดีลดีๆ อีกเพียบเลยนะคะ สำหรับไฟลท์ดอนเมืองไทเป เอฟ ดี สองสามศูนย์ ค่ะ ออกจากดอนเมือง เจ็ดโมงเช้า ถึงไทเปเที่ยง ยี่สิบ หลังจากนั้นเราก็ออกเที่ยวได้เลย นั่งเครื่องเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น สำหรับใครที่มีเวลาน้อย และไม่อยากลาหยุดเยอะ แนะนำมาเที่ยวไต้หวันกับ แอร์เอเชีย นะคะ